โหลครับ สวัสดีนะครับ วันนี้ผมก็อยู่กับ map Super Onsen Online นะ เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวผมจะมาสอนวิธีเล่นนะครับ ไอวิธีเล่น ก็ เดี๋ยว คลิปหน้าเดี๋ยวผมจะสอนวิธีการเข้ากลุ่มแล้วก็เข้าเกมนี้นะ เดี๋ยวผมตอนนี้เดี๋ยวผมมาสอนเล่นก่อน ถ้าทุกคนเข้าเกมได้แล้วใช่ปะ นี่ทุกคนวิ่งมาตามนี้เลยครับ ไปหากับโกเอนจิ นี่ ไอ quest แรกๆก็มาทำกับ quest กับไอโกเอนจิก่อนนะ เพราะว่า เราทำไปเรื่อยๆอ่ะ ให้ค่า stat ถึง 380 ถึง 400 อ่ะ แล้วก็วิธีการเสกบอลนะ เดี๋ยวผมเสกใหม่ก่อน นี่ ทับ B เว้นวรรค BB ทับ EBB มันก็จะสามารถเรียกบอลมาได้ อ่ะ คือ ผมก็สอนใครไม่ค่อยเป็นอ่ะ <laughs> มา นี่ ตอนแรกก็ไปรับกับ quest กับโกเอนจิก่อนนะ ใช่ นี่ไปรับ quest แล้วก็เตะ เราก็เตะไปเรื่อยๆ รับ quest ก่อน นี่ แล้วก็เตะ ประมาณแบบเนี้ย เราเตะไปเรื่อยๆ เนี่ย เตะให้ถึง 40 ลูกให้มันถึง limit ถ้า limit มันเป็นแบบไหนหรอ เดี๋ยวผมจะขึ้นไอ้นี่หน้าให้เลย ใช่ คือทุกคนเตะแบบนี้ไปเรื่อยๆเลย ใช่ ผมสอนคนอื่นไม่ค่อยเก่ง แล้วก็ คือเกมเนี้ย คือมันจะมีไอ้นี่อีกนะ คือมันจะมีแบบพวกแบบเป็นค่าวิ่ง ใช่ ที่ผม ถ้าทุกคนคือทุกคนหนึ่งคือทุกคนมันจะวิ่งช้าไง ถ้าเราทำกับโกเอนจิเสร็จแล้ว ต่อไปมันก็จะให้มันเลือกไง เลือกอะไรวะ 380 ถึง 400 อ่ะ เราฟังไปทุกวัน แล้วมันก็จะให้เลือก เดี๋ยวผมจะขึ้นหน้าให้ดู แล้วมันก็จะมีไอ้นี่ ให้เลือกไอ้ตำแหน่ง กองหน้ากองกลางกองหลัง และผู้รักษาประตูเราสามารถเลือก ได้4ตำแหน่งนะ ใช่ นี่แล้วก็กับ quest นี้อีก เดี๋ยวผมจะพาไปทุกคน <coughs> เดี๋ยวเราวิ่งไปเรื่อยๆเลยนะ เดี๋ยวเราวิ่งไปเรื่อยๆเลย วิ่ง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  นี่ ต่อไปเราก็มาถึง quest นี้ละ แล้วก็เราก็รับ quest เลยครับ ไหนวะ นี่รับ ฟื เรารับได้แล้วใช่ปะ รอ นี่ ถ้ารับเสร็จต่อไปเราต้องไปวิ่งนู่นน่ะ ไอตรงไอหอคอยอ่ะ ใช่ เราวิ่งแบบ เราก็วิ่งแบบไปเรื่อยๆเลย ใช่ ถ้าทุกคนถ้าไม่ชินตาแบบนี้นะ เดี๋ยวให้กดตรง M เลย แล้วก็กดเนี่ย ปุ๊บ เดี๋ยวมันก็จะหาย ผมรู้สึกว่ามันรู้สึกดีกว่า เราวิ่งไปเรื่อยๆ หรือว่า นี่แหละ quest นี้เหรอ เป็น quest วิ่งอ่ะ ถ้าทุกคนทำ ไอ้นี่เสร็จแล้วอ่ะ ผมก็อธิบายไม่ค่อยถูกดิ กับโกเอนจิ เราสามารถเลือกท่าอะไรแบบนี้แล้ว แล้วก็ วิธีการดู stack นะ เดี๋ยวผมก็จะขึ้นแบตให้ดูเลย ไม่ใช่ดิ นี่ เรามาไอ้ตรงเนี้ยนะ ไอ้หัวขาวๆอ่ะ มันจะดูแบตไอ้ stack ประมาณ350ใช่ ดูแบตเช็ค stack แบบไหน เดี๋ยวผมก็จะขึ้นภาพให้ดูเลย ใช่ ต่อไปก็มันก็จะมีอีก quest หนึ่ง มันเป็น quest แบบที่แบบเข้ามาใหม่เลยอะทุกๆคน เป็น quest ของ NPC มันได้ quest ทีละ100อ่ะ ใช่ นี่คือ quest เกิดละ ไอ้ quest นี้มันก็จะได้ quest ทีละ100ใช่ ต่อไปคือไอ้จุดเกิดนะทุกๆคน ตอนแรกอ่ะผมรู้จุดเกิดหมดละ ตอนแรกคือมันจะเกิดอยู่ตรงนี้นะ อุ้ยแหลกแหลกแหลก แล้วก็ไอ้จุดที่2เดี๋ยวผมก็จะพาไปเลย จุดแรกมันจะเกิดอยู่ตรงเนี้ย ตรงที่เมาส์ผมชี้ แล้วก็ ไอ้จุดที่2จุดที่3มันก็จะอยู่แถวๆนี้อ่ะ ไหนๆนะ นี่ไอ้ คือมันจะอยู่คนนี้ตรงนึง แล้วก็มันก็จะอยู่ไอ้ตรง ไอ้หลังสะพานคนนึง ใช่ หลังสะพาน มีด้วยเหรอวะหลังสะพาน อยู่ด้านล่างสะพาน เออ ใช่ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ เดี๋ยวผมขอวิ่งไปก่อน แล้วก็กลับ ไอ้นี่คือจุดที่3เอ้ยไม่ใช่ดิ <laughs> ไอ้นี่คือจุดที่4ใช่ เราแค่แบบไปส่ง quest เฉยๆอะ นี่ รับ เนี่ยมันก็จะขึ้นประมาณนั้นนะฮารุ คือ ผมทิ้ง quest ไปแล้วเดี๋ยวมันก็จะ drop แบตตามจุดต่างๆ ต่อไปก็จุด คือจุดที่5มันจะเกิดอยู่ตรงนี้ครับ นี่ คือนี่เลยครับ แล้วก็กับจุดที่6นะทุกๆคน มันก็จะเกิดอยู่ตรงนู้นใช่ นี่ เนี่ยนะคือตามผมไม่ใช่ดิไม่ใช่ตามผมไอ้ที่ผมบอกมันก็จะเกิดประมาณ6จุด ใช่เนี่ย คือมันจะเกิดอยู่แถวนี้ครับ ถ้าเราส่ง quest เสร็จแล้วแล้วก็แบตรีอ่ะคือเราแค่รีตัวเฉยๆแล้วต่อจากนั้นใช่ปะ แล้วก็กลับมีอีกอย่างหนึ่งนะนี่ quest มันก็จะมาอีกแล้วแล้วก็ไปส่งได้เลยมันได้ quest ทีละ100แล้วก็อีกอย่างหนึ่งถ้าเรามีเงินถึง 6,000 แล้วอะ เราสามารถสุ่ม skill ได้ สุ่มกับคนนี้ได้เลยครับเนี่ย ใช่ เดี๋ยวผมจะสุ่มให้ดูเลย มา เรามาลุ้นไปพร้อมกัน เฮ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงนะ มานี่ กด เอ้ย เดี๋ยวกดตรงนี้ปุ๊บ ผมกดไปแล้วใช่ปะ ใช่มันนี่ไงเงินมันลดละต่อไปเราก็จะเลือกช่องแต่1 2คือของผมมันดีอยู่แล้วผมก็จะสุ่มไปช่องที่3เลย ได้ท่าอะไรวะ ใช่หัดใช่นี่ มันได้ท่าอะไรวะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ อ๋อผมรู้ละ โอ้โหได้ท่าโคตรกากเลยอะมันอยู่ tier 3อะ ใช่ ก็ประมาณแบบนี้แหละ ที่มันสุ่ม 6,000 บางทีก็ดีบ้างบางทีก็ไม่ดี แต่ถ้าผมแนะนำก็ไปหาไอ้สมุดแต่ไอ้สมุดมันก็เกิดยากมากอะ ใช่ คือเกิดโคตรยากเลยนี่แหละ แบบนี้ก็มีคือประมาณแค่นี้แหละถ้าผมผิดพลาดประการใดก็ขอโทษด้วยนะ ใช่ ผมสอนใครไม่ค่อยเป็นซะด้วยแต่ผมก็ ก็ไอ้นี้แหละแบบนี้ก็มีประมาณแค่นี้แหละครับทุกๆคน ใช่ไอ้ตรงนี้ก็จะเป็นแบบที่สุ่มแบบ 6,000 อ่ะ มันสุ่มบางทีก็สุ่มไม่ค่อยแบบ คือมันไม่ค่อยได้แบบของดีเลยอ่ะ ใช่ ถ้ายังไง ผมก็ขอลาไปก่อนนะ เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่ คือถ้ามีอะไรสอบถามก็อย่าลืมคอมเมนต์ด้านล่างได้นะครับ แค่นี้ผมก็ขอลาไปก่อนแล้วกันเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ครับ